วันนี้จะมานำเสนอก๊อกค่ะ ก๊อก2ตัวแรกเป็นก๊อก2ทางอเนกประสงค์นะคะ มีขนาด 6 มิล แล้วก็ตัวนี้ขนาด 8 มิลค่ะ ตัวต่อไปเป็นก๊อก 411 ค่ะ ตัวต่อไปเป็นก๊อกห่วง ใช้กับเครื่อง T200 F30 767 328 แล้วก็ 260 ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นก๊อกหน้าแปนใช้กับเครื่อง T200 G4K แล้วก็ 328 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ